ฮัลโหล สวัสดีนะคะ เจอกันเหมือนเดิมเลย EP นี้ EP 2 นะคะฟีน่าไม่รู้ว่าฟีน่าจะรวมคลิปหรือว่าทำคลิปสั้นๆ นะคะ อันนี้เป็นยาอูฐนะคะ เป็นอาหารเสริมของผู้ชายนะคะสำหรับใครที่มีปัญหา อันนี้ยอมรับเลยนะฟีน่าขอลูกค้าแบบยอมรับตรงไปตรงมาเลย มีปัญหานะคะ หรือรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะให้แบบว่า แข็งตัวเร็วอึดทนนานนานกว่าเดิม มีปัญหาในด้านเครื่องยนต์ของตัวเองนะคะ ในด้านแบตเตอรี่ของตัวเองนะ บอกเลยลูกค้า เราต้องยอมรับแล้วก็เราต้องแก้ไขเราต้องเปิดใจนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็นยาอูฐนะ เป็นอาหารเสริมเป็นสมุนไพรของยี่ห้ออูฐนะคะ ยี่ห้อน้ำมันเลย น้ำมันนวดเพิ่มขนาดแต่ยาอูฐเนี้ยเน้นในด้านแบตเตอรี่เน้นในด้านสุขภาพ ดีจริงนะคะ จากภายในสู่ภายนอกนะคะ เป็นเม็ดแคปซูลแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดแคปซูลแบบนี้เลยเห็นไหมนะคะ อันนี้เป็นกล่องที่เป็นกระปุกที่สามีฟีน่ากินอยู่นะ กินยังไม่หมดคิดดูนะ เป็นกระปุกแรกนะคะ ไม่รู้ว่าเจ้าของคลิปนะคะ เจ้าของแบรนด์ถ้าได้เห็นถ้าได้ยิน <laughs> ไม่รู้ว่า เจ้าของแบรนด์จะน้อยใจหรือเปล่านะ นี่เป็นกระปุกแรกนะคะ เป็นกระปุกแรกกระปุกเดียวที่ บางกินนะคะ บางกินเหลือจาก 30 แคปซูล ตอนนี้เหลือ 3 แคปซูลเท่านั้นนะคะ บอกเลยกินดีมากนะคะ แน่นอนนะคะ บางเนี่ยสามีของตัวเองนะเรียกในนามว่าบังนะคะ บางเนี่ยเป็นยอมรับเลยเป็นคนหลังวัยนั่นเองนะคะ หลังวัยนะคะ แล้วก็มีปัญหาโน่นนี่นั่นจิปาถะเล็กๆน้อยๆนะคะ บอกเลยตัวนี้ช่วยได้เยอะมากนะคะ วิธีทานง่ายๆเลย ตื่นเช้าขึ้นมาก่อน กินได้เลย ทาน1แคปซูลนะคะ ทาน1แคปซูลก่อนอาหารเช้านะคะ กินทุกวันวันที่1กินทุกวันอะกินทุกวันทุกวันตื่นเช้ามาคือกินทุกวันนะคะ บอกเลยตอบโจทย์มาก ดีมาก ไม่ปวดเมื่อย ไม่ปวดหัวนะคะ ร่างกายก็รู้สึกว่าแข็งแรงดีนะคะ และที่สำคัญตัวนี้บอกเลย จากเป็นคนหลังเร็วตอนนี้นานขึ้นกว่าเดิม ก็ดีในระดับหนึ่งดีมากเลยด้วยนะคะ ส่วนตัวนะคะ บอกเลยอิสลามทานได้นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ อิสลามทานได้ เปิดใจได้ เปิดใจคุยกันได้นะคะ ตัวนี้ใน1กระปุกนะคะ มี30แคปซูล30แคปซูลก็คือเท่ากับว่า1กระปุกเท่ากับ1เดือนนะคะ บอกเลยจะช่วยให้คุณนี่แบบว่า มีปัญหาจากที่มีปัญหาแบบว่า หลังเร็วนะ มันก็จะทำให้นานกว่าเดิม แต่ลูกค้าต้องเข้าใจนะ ตัวนี้เน้นนะคะว่าต้องกินทุกวัน ไม่ใช่ว่าแบบกิน1เม็ดก่อนมีการบ้าน15นาทีหรือว่า20นาที อันนี้ไม่ใช่คนละแบรนด์กัน คนละยี่ห้อกัน ตัวนี้บอกเลยสมุนไพร 100% ย้ำนะคะ สมุนไพรแท้มากพี่ สมุนไพรแท้มากๆนะคะ ปลอดภัย แล้วแต่ลูกค้าจะมีโรคประจำตัวอะไรนะคะ หัวใจความดันเบาหวานคือกินได้ ไม่มีสารเคมี ไม่มีสารเคมีเน้นย้ำนะคะไม่มีสารเคมีบอกเลยว่าคุ้มมากไม่มีผลข้างเคียงกินไปเลยค่ะกินวันละ1เม็ด วันละ1แคปซูลนะคะบอกเลยจะคุ้มมากนะคะ1กระปุก30เม็ดทานได้1เดือนกระปุกละ850บาทเฉลี่ยแล้วเนี่ยตกเม็ดละ23บาทถ้าจะไม่ผิดนะ ตกเม็ดละ
นี่ก็มัน
23 บาทนะคะแล้วคุณคิดดูกินแล้วได้สุขภาพอ่ะ ไม่มีผลข้างเคียงคุณไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันจะมีผลอะไรอีกไหมวะอะไรประมาณนี้ไม่มีเลยนะคะหากว่าลูกค้าสั่งซื้อกับฟีน่าเน้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการันตีได้เลยว่าปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงแน่นอนเพราะฟีน่าขายของแท้นะคะฟีน่าเป็น เกือบจะสิงไปอยู่ในแบรนด์น้ำมันอูฐแล้วอะนะคะเกือบจะสิงตัวเข้าไปอยู่ในอันต้าแล้วนะคะรักแบรนด์นี้มากนะคะอย่างที่แจ้งไปนะใครที่มีความต้องการอยากจะเพิ่มขนาดก็แนะนำว่าเป็นน้ำมันนะคะบอกเลยเห็นผลเร็วตั้งแต่1สัปดาห์แรกลูกค้าสามารถปรึกษาฟีน่าได้ฟรีตลอดชีพนะคะ น้ำมันเพิ่มขนาดเป็นหลักๆนะแต่ถ้าลูกค้ามีความต้องการที่เฮ้ยอยากจะเพิ่มขนาดด้วยอยากจะลองเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะบอกเลยไม่มีผลข้างเคียง อันเนี้ย1หลอด850บาท แล้วก็อยากจะดูแลตัวเองด้วยอยากจะดูแลเครื่องยนต์เฮ้ย เมียไม่ชอบว่ะ แบบเสร็จเร็วอะไรประมาณนี้เมียหงุดหงิดนะคะก็ว่ากันไปนะบอกเลยเปิดใจเถอะพี่เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นมันจะใหญ่ก็ต่อเมื่อลูกค้าไม่แก้แล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคู่ชีวิต หมดรักอ่ะประมาณนั้นนะ อันเนี้ย1หลอดถ้าซื้อแยกนะน้ำมันอูฐเพิ่มขนาด1หลอด850บาทถ้าซื้อแยกยาอูฐสมุนไพรนะคะ1กระปุก850บาทนะคะถ้าซื้อแยกนะ850 850นะราคานี้โอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกค่าส่งเหมา50บาทพิเศษนะคะสำหรับลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่มีความต้องการอยากจะเป็นเซ็ตคู่แบบนี้นะคะอยากจะได้น้ำมัน1ขวดนะคะแล้วก็อยากจะได้ยาอูฐ1เขาเรียกว่าอะไร1กระปุกนะคะเป็นเซ็ตเดือน1เดือน1เดือนกับ1เดือนนะคะ ทั้งเซตแบบนี้นะคะจากราคานะคะ 1,700 1,800อะไม่ขาย วันนี้ถ้าลูกค้าสั่งพร้อมกันเป็นเซตนะแจ้งมาว่าฟีน่าผมสนใจนะคะอยากจะได้เซตอูฐเป็นยาอูฐ1กระปุกกับน้ำมันอูฐ1ขวดนะคะจากราคาเกือบ 2,000 อ่ะอันนี้ลดเลยซื้อเป็นเซตคุ้มกว่าเหลือเพียง 1,400 บาทนะคะใครที่สนใจสามารถโทรสั่งได้เลยปรึกษาได้นะคะฟีน่าส่งของให้ทุกวันลูกค้าอยู่ต่างประเทศฟีน่าประเทศไหนฟีน่าส่งได้หมดเลยนะปรึกษาได้ตลอดแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะลูกค้า ใหม่หรือว่าลูกค้าเก่านะที่โทรมาสอบถามนะคะที่สั่งมาตลอดแล้วก็ ฟีน่ายังขายของเปล่ายังขายเหมือนเดิมไหมฟีน่าขายเหมือนเดิมส่งของทุกวันแต่เพียงว่าฟีน่ามีตัวเล็กอยู่ฟีน่าเพิ่งหลังคลอดนะคะพี่อาจจะ ไม่ค่อยสะดวกทำคลิปแต่ส่งของให้ทุกวันนะคะตามนี้เลยใครที่มีความต้องการในด้านไหนก็แจ้งมานะคะเซตอูฐบอกเลยคุ้มมากนะคะ จ่ายเพียง850อยากได้ชุดไหนแล้วแต่ ไว้ใจได้นะคะโอเคบ๊ายบายนะคะสลามอะลัยกุมค่ะ
อืม